พาคุณผู้ชมไปเบิงการประกอบพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 เริ่มกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจศิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่ม และก็จุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ และก็ประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมในพิธี เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะ
ส่วนที่หอประชุมจังหวัดยโสธรนะคะ ศาลากลางจังหวัดยโสธร อำเภอเมืองยโสธรค่ะ นายชันชัย สอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานในการประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีนางนันทพร สอนศรีวิชัย นายกเหล่ากาชาด และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธร ว่าที่ร้อยตรีขันชัย ทันทิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นายสัญชัย พัฒนาวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร คณะหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดยโสธรร่วมในพิธีเทื่อนี้ค่ะ
ส่วนที่ศาลาประชาคมยงใจยุทธ ศาลากลางจังหวัดนครพนม นายปราชญา อุ่นเพชรวรากร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานนำคณะหัวหน้าส่วนราชการ ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ เหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และกับประชาชนชาวจังหวัดนครพนม ประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่ม และกับพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะ
ส่วนที่ลานบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตำบลอีสาน อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ นายปิยะ ปิดนามนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ วางพานพุ่มเงินพุ่มทอง ถวายราชสักการะ จุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล และกล่าวคำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้พิพากษาหัวหน้าศาล ทหาร ตำรวจ แม่บ้านมหาดไทย หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มพลังมวลชน ตลอดจนประชาชนชาวบุรีรัมย์ค่ะ ร่วมพิธีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี โดยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ที่หอประชุม 250 ปี มุกดาหาร อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร นายวรญาณ บุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และก็พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ อัยการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เหล่ากาชาด และก็ชมรมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดมุกดาหาร องค์กรเอกชน ภาคประชาสังคม นักเรียน นักศึกษา และก็ประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารทุกหมู่เหล่า เข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ
ส่วนที่อำนาจเจริญนะคะ ที่หอประชุมจังหวัดอำนาจเจริญ สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาค่ะ นายณรงค์ เทพเสนา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรชาวไทย โดยมีนางทิติวรดา เทพเสนา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ คณะตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด ชมรมแม่บ้านมหาดไทย หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน องค์กรสมาคม ชมรมต่างๆ และประชาชนชาวอำนาจเจริญค่ะ เข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่มีพระองค์ท่านนะคะ ต่อปวงชนชาวไทยนั่นเองค่ะ